อัปเดตห้องสวยพร้อมให้เข้าพักเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาห้องที่จะซื้ออยู่เองค่ะ หรือซื้อปล่อยเช่าลงทุนบอกได้เลยว่าห้ามพลาดกับห้องนี้เด็ดขาดเลย ห้องนี้เป็นห้องของคอนโดมือสองคอนโดเอพพิโซดพหลโยธินสะพานใหม่ค่ะ ห้องตกแต่งสวย ครบจัดเต็มพร้อมเข้าพักได้เลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ในห้องที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้คือแถมให้เลยนะ ใครที่สนใจซื้อทักมาสอบถามได้เลยค่ะ รับรองว่าให้ซื้อในราคาพิเศษอย่างแน่นอนค่ะ มีมาห้องเดียวเท่านั้นนะคะ ราคานี้หาในย่านนี้บอกได้เลยว่าหายากแทบจะไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวพาชมห้องภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะ เปิดประตูเข้ามาจะพบกับพื้นที่นั่งเล่นกันก่อนเลยนะคะ บรรยากาศของพื้นที่นั่งเล่นคือดีมากๆนะคะ เป็นห้องริมค่ะ ในพื้นที่นั่งเล่นก็จะมีโซฟาให้ ทีวีมีให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ผ้าม่านติดให้เรียบร้อย บรรยากาศดีค่ะ มีหน้าต่างตรงนี้ด้วยเปิดชมบรรยากาศข้างนอกได้เลย ชุดโต๊ะรับประทานอาหารก็มีให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนได้ประตูปิดมิชิดแบบนี้เลย ตู้เสื้อผ้ามีให้พร้อมกระจกแต่งตัว เตียงนอนนะคะ พร้อมฟูกนอนนะคะ ขนาด ห้า ฟุตมีให้เรียบร้อยค่ะ ผ้าม่านติดให้เรียบร้อย จะบอกว่าห้องนอนบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ วิวดีบรรยากาศดีค่ะ เย็นร่มรื่นสบายๆเลย ใครที่ซื้อห้องนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ มีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ หนึ่งตัว ถัดมาเดี๋ยวไปดูพื้นที่ห้องน้ำกันต่อเลยนะคะ เดินมานิดนึงจะเป็นในส่วนของพื้นที่ห้องน้ำค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่นโถสุขภัณฑ์ค่ะ กระจกบานใหญ่มากในห้องน้ำ ตรงนี้เป็นพื้นที่ครัวนะคะ ตู้เย็นมีให้เรียบร้อยค่ะ เคาน์เตอร์ครัว เครื่องซักผ้าก็แถมให้ ไมโครเวฟก็แถมให้ เตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันค่ะ เคาน์เตอร์ built-in ห้องนี้มีระเบียงนะคะ บอกได้เลยว่าใครซื้อห้องนี้คือคุ้มมากๆเลย เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มจริงๆค่ะ บอกได้เลยว่าห้องสวยมากๆเลย ห้ามพลาดเด็ดขาด ใครที่จะสนใจซื้อทักมาสอบถามได้เลยค่ะ คอนโดทำเลดีอยู่ติดถนนใหญ่ใกล้ห้างบิ๊กซีแล้วก็ใกล้ บี ที เอส สถานีสายหยุดใกล้ทางด่วนเส้นรามอินทราอาจณรงค์ด้วยนะคะ